เรื่องมีอยู่ว่า มีชายแก่คนหนึ่งเดินทางรอนแรมไปในป่า ทั้งเหนื่อย ทั้งหิวอ่ะ ตลอดเส้นทางไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่เลย จนกระทั่งตกเย็น เขาพบบ้านหลังหนึ่งอยู่โดดเดี่ยวกลางป่าลึก
หืม บ้านแม่มดหรือเปล่า
เปล่า เจ้าของบ้านเป็นหญิงแก่คนหนึ่งพอได้ยินเสียงเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกนางก็คิดว่าใครมาเนี่ยอาจจะมาขออาหารกิน
อืม หญิงแก่คนนั้นเป็นคนใจแคบ ก็เลยรีบรีบเก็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 บ
เก็บอาหารในบ้านซ่อนไว้จนหมดเลย พอเปิดประตูรับชายแก่เข้ามานะชายแก่ก็หิวโซแล้วก็ขอปันอาหารดังที่นางคิดเลย
ไม่มีไม่มี ฉันไม่มีอะไรกินเลย ฉันเองก็หิวเหมือนกันละเนี่ย
ชายแก่ดูท่าทางนางแล้วก็รู้ทันทีว่า นางมีอาหารแต่ไม่อยากแบ่งให้
โอ้โอ้ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวฉันทำซุปก้อนหินให้กิน เอาหม้อมาตั้งไฟใส่น้ำด้วยนะ
อะไม่ให้อาหารเลย แล้วทำซุปได้ยังไง
ก้อนหินนั้นเป็นก้อนหินวิเศษแน่ๆเลย ชายแก่เป็นเทวดาแปลงร่างมา
เอ๊ะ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 วิเศษหรือไม่ อยากรู้ ฟังต่อนะ
น้ำเดือดแล้วชายแก่ก็คุยถึงความอร่อยของซุปก้อนหิน จนหญิงแก่ผู้หิวโหยแต่ไม่ยอมแบ่งอาหารนั้นถึงกับกลืนน้ำลายแล้วกลืนน้ำลายอีกเอื้อกเอื้อก
แม่แม่แม่ถ้ามีผักสักหน่อยนะซุปนี้จะยิ่งวิเศษเลยละ
นางมีผักแน่ๆมีหลายชนิดด้วย ด้วยความลืมตัวโมแต่หิว นางก็รีบเข้าไปที่ซ่อนอาหารทันที แล้วหญิงแก่ก็ขนผักมาใส่หม้อ อืมพอผักเริ่มสุกกลิ่นหอมหวานก็ฟุ้งเชียว
ว้าย น่ากินจังเลย กินได้หรือยังล่ะเนี่ย
โอ้ยจะกินก็ได้แต่ขาดรสชาติบางอย่างนะ
แล้วชายแก่ก็พูดถึง เนื้อสัตว์ เครื่องเทศ เครื่องปรุงรสนานาชนิด แล้วอาหารเย็นมื้อนั้น ซุปก้อนหินก็ทำให้ทั้งสองอิ่มและอบอุ่น ก่อนกลับหญิงแก่ขอสูตรปรุงซุปก้อนหินจากชายแก่
อืม ก็ง่ายๆนะ เป็นคนมีใจเอื้อเฟื้อแบ่งปัน เท่านั้นก็ทำซุปอร่อยแล้ว ขอบคุณมากๆนะ สวัสดี ลาก่อน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
หญิงแก่ใจแคบได้บทเรียนจากชายแก่ อืม หวังว่าเธอคงเข้าใจนะ ว่าควรต้องแบ่งปันให้แก่ผู้อื่นที่เดือดร้อนบ้าง
ช่วยเหลือแบ่งปันเหมือนเพื่อนๆในแดนลมโชยที่ช่วยพวกเราไว้
อ่ะ นี่ นางอายตัดเย็บเสื้อให้พราว บางและอ้นด้วยนะ
เอ๊ะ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 
ดีจริงๆ พร้าว บาง อ้น หายแล้วก็จริง แต่ยังต้องดูแลสุขภาพ พักผ่อนแล้ว กินอาหารที่มีประโยชน์แล้ว ก็ต้องสวมเสื้อผ้าให้อุ่นๆด้วย
แดนลมโชยเป็นเหมือนแดนในความฝัน ที่ทุกคนอยากไปอยู่ มีแต่คนจิตใจดี นี่นางอายกำลังเย็บเสื้อผ้าให้เพื่อนที่เพิ่งหายป่วยจากไข้เปลี่ยนฤดู รักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ใต้ถุนลมโชย อะ หยุดพัดสักประเดี๋ยวเด้
คือว่าเหนื่อยและเมื่อยอ่ะ
และเดี๋ยวและเดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะและจะกลับมานะ